คริส หอวังมาเปิดใจล่าสุด เรียกได้ว่าที่ผ่านมา เธอก็มาเผยแล้วสำหรับคริส หอวัง ที่ยอมรับตรงๆกับสื่อมวลชนว่า ตอนนี้กลับมาใช้คำว่าโสดอีกครั้ง และได้เลิกรากับแฟนหนุ่มนอกวงการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวยขึ้นไม่โสดเนาะ อันนี้ซีเรียสแล้วนะ คือไม่ได้เจอพี่ๆนาน เวลามันเปลี่ยนไป ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้น มันก็ไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว หมายความว่าโสดหรือไม่โสด อยากให้โสดหรือไม่โสด ถ้าอยากไม่ให้โสดช่วยหาแฟนให้หน่อย โสดจริงหรือพูดเล่น เรื่องจริงค่ะ แต่จบกันด้วยดีมากๆนะ เป็นการจบแบบคุยกัน เป็นการตัดสินใจร่วมกัน อย่างที่เคยบอกว่าถ้าเกิดจะมีอะไรเกิดขึ้น เราอยากเป็นคนตัดสินใจเองสองคน มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เป็นเรื่องดีค่ะ มันเป็นเพราะเราสองคนมองกันคนละอย่างหรือเปล่า คิดว่ามันคงถึงเวลาที่เราต้องคุยเคลียร์กัน ทุกคนเวลามีความรัก พอมันถึงจุดหนึ่ง จะมีการคุยกันเคลียร์กัน แล้วก็ถ้าเรายังเห็นตรงกัน ว่าควรหยุดก่อน มันก็จะเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันค่ะ ตัดสินใจยากไหม ไม่ยาก ไม่มีอะไรยาก คริสไม่ได้แต่งงาน คริสไม่ได้มีเบบี เพราะฉะนั้นคริสยังเชื่อในความรัก เพราะทุกครั้งที่คริสมีความรัก เรามีความสุข เป็นเพราะเรื่องของงานด้วยไหม มันเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตมากกว่าค่ะ จบกันนานหรือยัง ไม่นานนะ ประมาณสองเดือนเอง ก็เลยงงว่ารู้กันได้ยังไง รู้หรือเดา คือเราก็ไม่ได้อยากโกหก เราก็ต้องบอก ตอนนี้ถือว่าพักงานและพักใจไปด้วยเลยไหม เที่ยวค่ะ ตอนนี้เที่ยวเก่ง มุมมองความรักเปลี่ยนไปไหม ความรักเป็นเรื่องแฮปปี้ จริงๆคริสไม่เคยรู้สึกไม่ดีกับความรัก คริสชื่นใจกับความรักทุกๆครั้งเลย เพราะว่าทุกครั้งที่เกิดอะไรขึ้น มันจะเป็นบทเรียนให้กับเราในการใช้ชีวิตต่อ ทำให้เราแข็งแรง และเรียนรู้อะไรใหม่ๆเสมอ และทุกคนที่เข้ามาในชีวิต มันเป็นประสบการณ์สำหรับเรา เพื่อให้เราโตขึ้น ได้คิดอะไรใหม่ๆ จากที่เราคิดถึงตัวเราเองคนเดียว เราก็ได้ไปเห็นอีกแบบหนึ่ง